เขาบอกว่ามีเชื้อเห็ด
ไม่ได้ถาม
รุ่นนี้ได้ใส่เสื้อเห็ดตั้งบ่ครับ
สิเก็บในมาเลย โยนทิ้ง
อย่าเพิ่งตัดในมันนะ ถ้าในมันยังไม่หลุด
มันหลุดมาก
ก็ถ้ามันไม่หลุดอย่าไปจัดการ ก็ให้มันอยู่ของมัน ตอนนี้เฮาสิปลูกยางนานะครับ เพิ่มเติมในแปลงนี้นะครับ
กบลึกอยู่บ่
เพื่อสิลงเชื้อเห็ดต่อนะครับ แถวนี้ลงเชื้อเห็ดไปแล้วนะครับ 3 ขวด ครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้ซื้อต้นกล้าเพิ่นมานะครับ แต่ว่าบ่มีเชื้อเห็ดเนาะ เคยสั่งในเฟซนะครับ ใน YouTube ในไอ้ Facebook มีการหลอกขายนะครับ ว่าต้นยางนาใส่เชื้อเห็ด พอซื้อมาก็ได้ต้นยางนาที่เพิ่นไปถอนมาในป่าในดง แล้วเอามาเสียบใส่ถุงทรายนะครับ เพื่อสิส่งให้เฮาก็ตายหมดนะครับ บ่แม่นว่าเป็นต้นยางนาที่ซำใส่ถุงแบบนี้ขายนะครับ อันนั้นคือการหลอกนะครับ หลอกขาย ก็เสียโง่ให้กับพวกมิจฉาชีพไปนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับ เขามักหากินแนวนั้นก็ให้เขาหากินไป แต่หมู่เฮาก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ตัวนี้ไปสั่งมาจากเพิ่นขายต้นไม้อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ไปสั่งเพิ่นมา ต้นละ 15 บาทนะครับ ยังไม่ได้ใส่เชื้อเห็ดนะครับ เดี๋ยวเฮาสิสั่งเชื้อเห็ดมาใส่ทีหลังนะครับ ดินหม่องนี้เป็นดินถมใหม่นะครับ แต่ดินผสมหิน ดินผสมหินนะครับ หินแห่ ก็มีความคิดว่าจะเอาต้นทุเรียนมาลง ปลูกยามใดก็ปี 2 ปีมันก็ตายนะครับ ว่าจะลองดูอีกสักรอบหนึ่ง เอามาลองสักสองสามต้น ก็ดูใน YouTube อยู่ใน Facebook แต่ละคนก็มีวิธีการปลูก แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีใครสามารถที่จะปลูกได้ เอาก็สิลองเบิ่งนะครับ เอาขุดเอากว้างๆจักหน่อยหนึ่งอีกนะจักหน่อย เอาออกอีกกว้างๆอ่ะ ให้มันกว้างๆจักหน่อย
มันก็ไม่ได้ใจขนาดนั้น
หาขวด คนละจักต้น
เดี๋ยวค่อยเสริมเดี๋ยวค่อยเสริม
หนึ่งสองคนนี้สองสามก็หลุมจับ
เดี๋ยวค่อยเสริม ปกติเขาจะเสริมให้มัน ก็คือปลูกช่วงนี้คือจะเอาหญ้าด้วยไง ปลูกเพื่อที่จะเอาหญ้าไว้เกี่ยวด้วย แต่เมื่อที่มันเริ่มคุมเขาจะปลูกห่างกัน ตอนแรกเขา4 เมตร ปลูกไปปลูกมาเขาจะห่างกัน2 เมตร เพื่อบ่ให้หญ้าธรรมชาติมันขึ้นมาเนี่ย ดูระยะห่างมันด้วยดูแถวมันด้วยนะมันรู้สึกมันจะโค้งเข้าไปแล้ว ขยับมาขยับมา ขยับมาอีก ตรงนั้นแหละ
ลงนู้นลงโดนพ่อว่ามองเลย
พูนพูนพูนมองกอเขา
มองมันไหลแห้งๆ
มองกอเขา เฮ็ดแบบแม่โตนมาอยู่เด่นน่ะสิกันแนวใดวะ
บ่ได้
พูนมองพูนโลก
ไม้มาปัก
นั่นละ ตรงนั้นละเอาวางไว้วางไว้
งามมันก็เกิดหลาย ใช่ญาติที่แม่หวานไหม ทำไมพี่กองอยู่นั่นเยอะ
น้ำมันพัดไป รถปั่นไปมันหยุด แถวนี้มันบ่มีปุ๋ยมีปุ๋ยฉันเอาปุ๋ยมาใส่มันก็ได้เบิดเด้นะ ปุ๋ยใส่มันงามแล้วเด้ อันนี้ สงสัยเป็น ต้นไม้ที่เพิ่นเพาะไว้ปีนี้เนาะสักประมาณ ถึง5 เดือนบ่นี่ ก็ยังต้นน้อยอยู่นะครับ
ที่มีกระถางป่าเพิ่งหิ้วน้ำมาสิลูก
ไปเสียบปลั๊กมาเลยนั่นเสียบปลั๊กมาก็ต่อสายยางจากนู่นมาจบเลย
หิ้วมาถังหนึ่งมาหยอดหยอดให้มันติด
หยอดแม่ตัวนั้นหยอดปานได้ทีแล้ว เอาสายนี่ไปเสียบจากหันมานี่
แล้วกับแล้วเลย
โอ้ไปตักอยู่โอ่งบักไก่ใหญ่ แล้วแต่แล้วแต่
เดินไปเสียบปลั๊กกันเดินเอาถังตักแล้วแต่มีจะตัดสินใจเอาอะ จะลงสระหรือไปตักอยู่โอ่งก็แล้วแต่
เล็งด้วยเล็งด้วยอย่าขุดไปเรื่อยๆ ไปเร่งจากฝุ่นมา ออกไปเรื่อยๆได้นะ
เป็นรูปแบบแปลงดิน
ไปตากเอาอยู่โอ่งนู่น อย่าลงไปตรงนี้นะมันลงยาก ลงตรงไหน มันจะพามือล่ม ตอนนี้ ลูกไส้กลางนะครับ ลูกไส้ใหญ่หาหม่องลงน้ำเดี๋ยวน้ำมาหด ต้นนี้ใส่เสื้อเห็ดแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับเพิ่นว่าใส่สุปีเพิ่นว่า ปีหน้าก็สิใส่เพิ่มเติมนะครับ ก็มีต้นพะยูงต้นยางนา ต้น มะค่าโมงนะครับ แปลงหญ้าหว่านไว้เดือนหนึงแล้วครับบ่ได้มีปุ๋ยมีปุ๋ยมันเลยบ่งาม บ่ยอมเอาปุ๋ยมาหว่านจักเทื่อหม่องนี้ ถ้าหว่านปุ๋ยงามแล้วครับเนี่ย ทั้งปุ๋ยคอกทั้งปุ๋ยเคมีก็บ่ใส่นะครับเพราะว่ามันเป็นดินหินมันบ่มีธาตุอาหาร มันก็เลยไม่โตตรงนี้เป็นทางน้ำไหลนะครับก็ลงไปแปลงคนอื่นเขา ซื้อมา10ต้นนะครับ150ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนะครับที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ก็ต้นละ30 บาทต้นละ50 บาทนะครับ แต่ตัวนี้เราได้มาจาก หมู่ที่เฮ็ดงานอยู่ศูนย์เพาะชำนะครับเพิ่นให้มานะครับ ก็เลยเอามาลองปลูกดู ตัวที่สั่งซื้อมาทางเฟซทาง YouTube นั่นคือตัวครับ เฟซตัวนะครับ อันนี้เราก็เลยไปเอา ที่เพิ่นตั้งขายอยู่ข้างๆบ้านนะครับ แต่บ่ทันมีเสื้อเห็ด เดี๋ยวเราสิซื้อเสื้อเห็ดมาหรือบ่ซั้นก็มีเห็ด ดอกที่มันแก่ๆนะครับก็มีวิธีเฮ็ดอยู่นะครับ เขาบอกว่าปลูกสัก ปีที่3ปีที่4ปีที่5ก็ เห็ดจะเริ่มงอก ก็ลองเบิ่งนะครับ อีก3ปีอีก4ปีเกษียณอายุราชการพอดี ก็จะปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะครับให้มันถี่ๆ ตรงนี้ พอช่วงแรกๆเราก็จะเอาหญ้าไว้เกี่ยวขาย ก็จะปลูกเว้นระยะ4 เมตรก่อนนะครับ แล้วพอเขาเกี่ยวหญ้าไปสักระยะหนึ่ง เอาจังสิเสริมไปเรื่อยนะครับสิเสริมทุกปีนะครับเสริมปีละ แถว ตรงนี้ปลูกแล้วก็เอาน้ำมาลดต่อนะครับเพื่อว่าดิน ฝนตกเกือบซุมื้ออยู่ครับแต่ว่าดินตรงนี้มันเป็นดินหิน ก็เลยต้องเอาน้ำหล่อเลี้ยงตรงนี้ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ ตรงนี้ เอาขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะอย่าให้มันถ่วมเบา อันนั้น
สามต้นตั้ง
ลงฝั่งนู้นด้วยก็ได้ ต่อนู้น
ไปถึงอันนั้นพอดี ถึงต้นหญ้าก็หญ้า
นะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ